สวัสดีครับผมพี่น้องผู้รับชมช่องบ้านไอตะวันนะครับเอามื้อนี้ก็สิมาลงคลิปเกี่ยวกับ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับของงัวนะครับ เพราะว่า ก็ เคยได้ยินเรื่องไอ้ โรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับมันระบาดเรื่อยใน YouTube ในหยังสิเนาะครับก็เคย ก็ได้ยินพวกนายฮ้อยเพิ่นบอกเนาะครับว่ามันมาเป็นมาเรื่อยเนาะครับซุมื้อนี้มันก็บ่ได้ หายไปจากเมืองไทยเฮาเนาะครับเพราะมันก็เป็นโรคคู่กับไอ้ งัวควายบ้านเฮาอยู่นะครับอยู่ในเมืองไทยเฮานี่มันบ่ทันหายเนาะครับเพิ่นก็ ไอ้กรมปศุสัตว์เพิ่นก็สิมีวัคซีนออกมาทุกปีอยู่นะครับ มาไอ้ป้องกันแต่มันก็ <laughs> ป้องกันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า บางตัวมันก็ฉีดทั่วบางตัวก็ฉีดบ่ถึงบ่ทั่วถึงเนาะครับเพราะว่ามันก็งัวบางคนเพิ่นก็เลี้ยงงัวฝูงใหญ่กลางหมู่บ้านเนาะครับมันก็เป็นแบบสี่สิบ ห้าสิบโตวจังซี่ บางทีผู้ไปฉีดก็เจ้าก็สิฉีดครบกันบ่เนาะครับเนาะแต่มันก็เลยอ่ะกับหนึ่ง เชื้อมันก็บ่แม่นมีตัวเดียวมันก็ มันก็มีหลายอันนี้เพิ่นว่ามันมีสามชนิดบ่ไอ้ปากเปียเท้าเปียเนาะครับมันก็มีอย่างว่าชนิดหยังครับ ชนิด O A แล้วก็ Asian วันเนาะ ตามที่เคยอ่านพ้อเนาะครับเนาะก็ มันก็ป้องกันยากแน่อยู่ คันว่าสิบ่ให้มันเป็นเนาะมันก็มีโอกาสเป็นได้เนาะครับผู้ กลุ่มเสี่ยงมันก็พวกงัวปล่อยทุ่งหรือว่าคอกงัวลมๆจืดๆแฉะๆนะครับก็มีโอกาสเป็นได้หรือว่า ผู้ไปเลี้ยงงัว โหกันไปเลี้ยงพ่อกัน ต่างหมู่บ้านต่างหยังไปพ้อกันหรือว่าพวกไปตลาดงัวนี่หรือว่า เพราะว่าหันมีงัวตัวนึงเป็นเข้าไปอยู่ในตลาดงัวหันเฮาพ่นพ่นยาบ่ดีจังซี่มันก็มีโอกาสเชื้อมันบ่ตายก็ติดไปหาตัวอื่นได้หรือว่า นายฮ้อยไปจับไปสัมผัสกับรถกับลาที่เกี่ยวกับกับงัวที่เขาไปเป็นเนาะครับเนาะมันก็มี แพร่มาหาแพร่มาหาเฮียนงัวบ้านเจ้าของได้จังซี่เนาะครับมันก็ เบิ่งแต่ว่าเป็นแนวใดเพิ่นก็ประกาศปิดไอ้ตลาดงัวตลาดอันนี้เนาะครับเนาะคือการป้องกันใน เบื้องต้นเนาะครับ ก็เพิ่นก็เอาวัคซีนเพิ่นก็เอามาฉีดทุกปีแล้วก็พวกไอ้ เกี่ยวกับปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะครับพวกไอ้กรมปศุสัตว์เพิ่นก็ให้มาฉีดทุกปีนะครับ ก็คือผมว่าแหละบางตัวมันก็ฉีดบ่ทั่วถึง คือคอกใหญ่ๆหันคอกน้อยๆ สามสี่ ตัวมันก็ฉีดครบกันอยู่นะครับผู้เพิ่นเลี้ยงงัวเป็นฝูง บางคอกนี่หกสิบ เจ็ดสิบตัวนะครับบ้านใกล้ๆผมนี่ เพิ่นก็ เป็นแทบทุกปีนะครับปีน้อยปีหลายปีกายนี่ผมรู้สึกว่าเพิ่นสิ ได้ยินว่าบางคอกนี่ตาย เจ็ดแปด ตัวเลยนะครับพวกงัวน้อยที่เกิดใหม่ๆเนาะครับเพราะ มันเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยงัวน้อยสิมักตายเนาะครับเพราะว่ากินนมบ่ได้นะครับ อันงัวยีมันบ่ค่อยตายบ่ตายดอกนะครับส่วนมากก็คืองัวน้อยนะครับเป็นบ่มันกินนมบ่ได้เลยเนาะครับเพราะเจ็บปากนี่กินนมบ่ได้สิบ่กินนมแล้วก็เหงา แล้วก็ตายเนาะครับนี่ก็คือความอันตรายของมันนะครับเกี่ยวกับคืองัวน้อยมันมันตายมันต่อไป อ่ะบอกเกี่ยวกับปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับนี่คือสาเหตุของมันที่มันเป็นก็คือมันก็มากับลมกับคนแน่ น้ำตลาดนัดตลาดอีหยังหรือว่าคนไปเบิ่งงัวน้ำบ้านน้ำหยังสิลางเทื่อไป ถือบ้านที่เขาเป็นสิเฮาก็ นำเชื้อนำหยังเข้ามาบ้านเจ้าของได้เนาะครับเนาะก็ ตัวนี้คือสาเหตุที่มันเป็นนะครับคอกเฮาบ่สะอาดแน่ฝนตกฝนลงลมๆเริ่มสิเฮาก็บ่ได้จัดการให้มันดีมันก็ เริ่มต้นที่เฮาคอกงัวเฮาก็ได้ เพราะว่าว่ามันก็ไปน้ำลมได้เป็นสิบกิโลยี่สิบโลสิก็ได้เนาะครับเมื่อใด หันลมมันแห้งมันก็ไปได้ไกลเนาะครับเกี่ยวกับไวรัสพวกนี้นะครับ เอา ก็ การรักษามันก็มันก็บ่ได้ยังยุ่งยากมากมายหรอกครับเพราะว่ามันก็เป็นคือโรคไข้สามวันนั่นแหละก็คือรักษาตามอาการเนาะเพราะว่าไวรัสมันขาบ่ได้มันก็ มันเป็นแผลก็ฉีดยาพวกแก้อักเสบยาพวกปฏิชีวนะเนาะครับมันมีไข้ก็ฉีดยาแก้ไข้นะครับ แล้วก็ใส่พวกสเปรย์ม่วงหรือว่า ยาม่วงยาหยังล้างไอ้ใส่ยาล้างแผลแล้วก็ใส่พวกสเปรย์ม่วงพ่นเนาะครับหรือว่า ยาม่วง ไอ้หดเอาเนาะครับแต่ว่า แต่ว่าผมก็สิมีวิธีไอ้แบบ พื้นบ้านเฮาใส่อยู่ก็คือสมุนไพรที่เป็นเปียกไม้เปียกอะไรผมก็เคยเฮ็ดอยู่เพราะว่า ผมเคยพองัวที่ผมซื้อมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วที่ผมเริ่มไอ้เริ่มเลี้ยงงัวใหม่ๆเนาะครับก็มีที่เป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะครับ ก็เจอตัวเดียวแหละครับที่ผมเลี้ยงงัวมาเป็นซื้อมาแต่ตลาดเนาะครับ ก็ผมเอา หลังจากมันเป็นผมก็ซื้อเออผมก็เอาไอ้เปลือกไอ้เปลือกกระโดนเปลือก กระเดา เปลือกดูนะครับแล้วก็พวก เปลือกต้นพะยุงเนาะกับพันมีเฮาก็ถากเอาเปลือกมัน อย่างละจัก สองสามฝ่ามือนี่ถากเอาถากเอาแล้วเฮาก็มาเอาใส่ หม้อต้มเนาะครับเอาน้ำใส่เอาหม้อแกงเฮานี่ละหม้อใหญ่แน่ก็ได้ มันจะได้ฮดโดนๆนะครับก็เอาเกลือใส่จัก กำมือนึงเนาะครับก็ ต้มให้มันเดือดให้น้ำมันออกแดงๆเลยนะครับเฮาก็ฮด ตัวนี้ก็เป็นการประหยัดไอ้ ค่าน้ำยาล้างแผลค่าพวกไอ้นั่นได้เนาะครับเฮาก็หดพอพวกนี้มันมีสรรพคุณเกี่ยวกับสมานแผลอยู่แล้วพวกเปลือก ไอ้ฝาดๆที่ผมบอกมานี่เนาะครับเนาะผมก็หดอยู่ประมาณอาทิตย์กว่ามันก็เซาเนาะครับ เป็นแห้งเนาะครับเป็นปากปากกระเจ็บกินยาได้นิดๆน้อยๆงัวนี่แต่ว่า ตีนมันก็ เป็นแผลเปื่อยเห็นชัดเจนเลยเนาะครับผมก็หดอยู่อาทิตย์กว่าก็เซาเนาะครับ ก็เลยเอามาบอกสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผู้ใดเป็นอยู่หรือว่ามีพี่มีน้องที่เลี้ยงงัวแล้วมันเป็นเกี่ยวกับปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะครับ ก็เพื่อมันเป็นประโยชน์เนาะครับเพราะว่า มันเป็นมากอะ <laughs> แล้วตัวศาสตร์มันเนาะครับก็ฉีดยาข้างไรก็ งัวก็เจ็บโอ้ยเช็คสิว่าจังได เรื่องยาฉีดแล้วมันก็อันนี้ซึ่งหนึ่งเราเปลืองเงินนะครับแต่ว่ากับยาล้างแผลยาจังซี่มันก็หันเฮางัวเนาะมันก็สิหดแน่มันก็ทกขา เรื่องยาก็หดบ่ถึกเนาะก็เปลืองยาไปเองแต่ว่าหันต้นนี้ก็เฮาต้ม ต้มทีนึงก็ใส่ได้อยู่ประมาณจักสี่ สามสี่มื้อพุ่นละครับให้มันสีจางๆเฮาก็ไปเอามาต้มใหม่มาเพิ่มใหม่ก็ได้แล้วก็เอาตัวเก่าถิ่มออกเปลี่ยนออก ต้มไว้เรื่อยๆต้มก็ต้มฮ้อนแล้วก็อย่าจะไปหดตอนฮ้อนนะครับเด้อปาน <laughs> ลวกขาจักเด้ เฮ็ดให้มันอุ่นๆจังหน่อยจังค่อยหดเด้อครับเด้อหด ต้มต้มยามเช้าอุ่นๆแน่ก็หดยามเที่ยงก็หดอีกก็ได้ ยามแลงก็หดอีกแล้วก็อุ่นไว้เรื่อยๆเพราะว่า หันบ่อุ่นยันยามันเน่ายันมันเสียเนาะครับเนาะเพราะมันเป็นน้ำแบบนี้น้ำยาแล้วนะครับ แต่ว่าก็คือว่าอย่าหดตอนร้อนนะครับมันสิไปลวกขาจักมัน อ่ะ เอามาสู่ฟังเนาะครับผู้เลี้ยงงัวมือใหม่หรือมือเก่าผู้ละคนก็เลี้ยงมาสิบกว่าปีก็บ่เคยพอบ่เคยเห็นว่างัวเป็นปากเปื่อยเท้าเปื่อยเนาะครับ เพราะว่าบางทีมันก็บ่ค่อยเป็นมาง่ายดอกงัวเฮา เลี้ยง ดีฉีดวัคซีนตามที่ ไอ้หมอเพิ่นมาฉีดหมออาสาพวกไอ้เพิ่นมาฉีดเนาะครับเนาะมันก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอก ก็ ผมเลี้ยงมาสิบกว่าปีผมก็เคยเจอตัวเดียวนะครับแต่ที่เหลือมาก็บ่เคยพอจักเทื่อเพราะว่าผมก็ฉีดยาตามที่ หมอเพิ่นมาฉีดเนาะครับเนาะ เอาหันบ่ช่วยลีก็บ่เป็นเนาะครับเนาะเอา เอาคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้เลี้ยงงัวเนาะครับเลี้ยงกับปากเปี้ยเท้าเปื่อยเนาะครับ เอาเอาคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ